มาแล้วครับพี่น้อง ช่องมองเมืองไทยลาว วันนี้มีเรื่องจะคุย วันนี้เป็นเรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจมาก เป็นเรื่องของหนุ่มลาวคนหนึ่งที่มาทำงานอยู่ประเทศไทย และเขาได้พูดถึงคำว่ากตัญญูกับบุญคุณแผ่นดินไทยในคลิปสั้นเพียงไม่กี่วินาที แต่กลับทำให้คนดูจำนวนมากรู้สึกดีตามไปด้วย เจ้าตัวเล่าว่าเขาเกิดที่ลาว โตที่ลาว แต่มีโอกาสได้มาทำงานอยู่ประเทศไทย มีรายได้ส่งกลับไปให้พ่อแม่ และเขาบอกอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีวันลืมบุญคุณประเทศไทย ไม่ลืมแผ่นดินที่ให้โอกาสเขาได้ทำมาหากิน เพียงข้อความสั้นๆ เหล่านี้ กลับทำให้เกิดกระแสคอมเมนต์มากมาย ทั้งจากคนไทยและคนลาว หลายคนคอมเมนต์บอกว่า ดีใจที่ได้ยินคำพูดแบบนี้ ซึ้งใจที่ยังมีคนเห็นคุณค่าของประเทศที่เขามาทำงานและใช้ชีวิต บางคอมเมนต์ของคนไทยบอกว่า คนแบบนี้น่ารักน่าชื่นชม เพราะไม่ลืมบุญคุณแผ่นดินที่ตนเองอาศัยอยู่ ในขณะเดียวกัน คนลาวจำนวนมากก็เข้ามาขอบคุณประเทศไทย ที่เปิดโอกาสให้แรงงานลาวได้เข้ามาทำงาน หารายได้เลี้ยงครอบครัว สิ่งที่ช่องมองเมืองไทยลาวอยากชวนคิดคือคำว่าแรงงานไม่ได้แปลว่าต่ำต้อย แต่แปลว่าคนที่ลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเองและครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนลาว เราต่างก็มีพ่อแม่ที่อยากตอบแทน มีครอบครัวที่ต้องดูแลเหมือนกัน คำว่ากตัญญูทำให้คลิปยาวเพียง สิบหก วินาที กลับมีพลังมากกว่าคลิปยาวหลาย ๆ นาที เพราะมันคือความจริงใจจากหัวใจของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ไม่ลืมบุญคุณแผ่นดินที่ให้ข้าว ให้โอกาส และให้ทางเลือกในชีวิต สุดท้ายนี้ช่องมองเมืองไทยลาวมองว่า ถ้าเรามองกันด้วยความเข้าใจ ให้เกียรติกันในฐานะมนุษย์เหมือนกัน หลายดราม่าจะไม่จำเป็นต้องเกิดเลย คุณผู้ชมคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นได้ครับ แต่อย่าดูถูกกัน เพราะเราทุกคนต่างมีคุณค่าเหมือนกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า จากช่องมองเมืองไทยลาว ขอบคุณครับ